ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม MrGeminineXD นะครับผม และตอนนี้นะครับผมอยู่ในบ้านผมเองและผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนเข้ามาในบ้านผมนะครับ ผมดูว่าที่กล้องของเราเนี่ยจะเจอใครหรือเปล่าครับ ที่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งยังไม่เจอครับ ห้องครัวล่ะ ไม่มีครับ ห้องเทคนิคไม่มี ฮอลเวย์ไม่มี ห้องน้ำไม่มี ยังไม่มีอะไรครับ แต่ผมรู้สึกจริงๆนะครับว่าเหมือนมีคนอยู่ในบ้านผมนะครับ อุ้ย ห้องครัว มีที่ห้องครัว มีที่ห้องครัวเมื่อกี้ เห็นอยู่ตะตะ ซ่อมไฟ ปิด เปิดไฟ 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 เดี๋ยวมันเข้ามานะครับ ถ้าเราปิดไฟนี้ไม่ได้เลยนะครับ มาดู เอ้ย ห้องครัวมันหายไปแล้ว หายไปแล้ว ผมต้องอยู่ให้ได้ถึงเช้าครับ เฮ้ย มันอยู่ห้อง ห้องนอน กิฟอยู่ที่ห้องนอน ใช่ ที่ห้องครัวก็มี มีหลายตัว ไฟยังติดอยู่ ไฟยังติดอยู่ครับ ไปแล้ว ที่ห้องครัวไปแล้ว ที่ห้องครัวไปแล้ว ไปแล้ว อ้าว มาที่ห้องเทคนิคแล้ว อ้าว ไฟดับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องหาปุ่มซ่อมไฟครับ อยู่ในกล้อง นี่ไง นี่นี่นี่ อ่ะ ซ่อมไม่ได้ ซ่อมไม่ได้ ซ่อมทันไหมเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว มันอยู่ห้องน้ำครับ อุ้ย ยังอยู่ที่ห้องน้ำอยู่ครับ อ่า มันอยู่ห้องเทคนิคแล้ว ไฟยังดับอยู่ เอ้ย ไฟยังเปิดอยู่ ดับอะไรล่ะ ตอนนี้ตีหนึ่งสี่สิบสามนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผม เอาชีวิตรอดจากที่นี่ด้วย มันหายไปแล้วอะ อยู่ที่ห้องน้ำอยู่ครับ ไฟดับแล้ว ไฟดับแล้ว เปิดไฟก่อน ต้องหาปุ่มซ่อมไฟนะครับ ถ้าไฟดับ ต้องหาปุ่มซ่อมไฟในกล้อง เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ในห้อง ห้องนอนเรา ไม่ใช่ห้องนอนเรา ห้องนอนอีกห้องนึง โอ้ งงไปหมดแล้ว ซ่อมไฟ โอเค คิมอยู่ในห้องน้ำครับ ตีสองแล้วครับทุกคน ผมต้องอยู่ที่นี่ถึงเช้า ดูดิ มันยืนที่ห้องน้ำ เอามันหายไปแล้ว ห้องเทคนิคล่ะ ห้องครัวก็ไม่มี โถง ดูกล้องไม่ได้ ที่ห้องนอนมีหนึ่งคน หรือว่าตัวเราเองวะ <laughs> จะเปิดประตูเข้ามานะ เออ ไฟดับแล้ว ไฟดับ ต้องหาปุ่มซ่อมไฟ ปุ่มซ่อมไฟ เอ้ย มันยังอยู่ห้องน้ำอยู่ครับ ปุ่มซ่อมไฟอยู่ไหน ทำอะไรในห้องน้ำอ่ะ เออเออเอออุ้ย ห้องเทคนิค ซ่อมไฟแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่านะ จะตีสามแล้ว เมื่อไหร่จะเช้า อุ๊ย อยู่ห้องน้ำอยู่ครับ ไฟอย่าเพิ่งดับนะ รอไฟดับเลย รอซ่อมไฟ นั่น ดับแล้วครับ เปิดปุ๊บ แต่ก็ซ่อมไฟครับ มันจะได้มาหาเราไม่ได้ อยู่ไหน ปุ่มซ่อมไฟอยู่ไหน มันหายไปแล้วว่ะ เอ้ยยังอยู่ที่ห้องเทคนิคครับ ตอนนี้ผมหาปุ่มซ่อมไฟไม่เจอ ยังยืนอยู่ครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ยังอยู่ที่ห้องครัวครับ ซ่อม ซ่อม โอเค โอเค ใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านเราได้ไง ไปแล้วอ่ะโอ้ยมันอยู่ในห้องเทคนิค ไฟดับ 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 <laughs> โลกมาก ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เออ เปิดประตู อย่า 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 ถ้ามันไม่ได้อยู่ในกล้องแสดงว่ามันอยู่หน้าประตูเรานะครับ อ่ะ ไม่มีในกล้องเลย ไปไหนแล้ว อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อ่ะ ไฟดับ ไฟดับ ปิดประตู ปิดไฟ เปิดไฟ ปิดปิด ซ่อมไฟ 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 อ้า <laughs> มาลบกันขนาดนี้จะซ่อมยังไงแล้ว ไม่ได้สิ คืนนี้ผมต้องรอด เอาใหม่ครับ มาเริ่มกันใหม่ เวลาเที่ยงคืนครับ เราต้องรอดถึงเช้าให้ได้ นี่มันอยู่ไหนแล้ว ไม่อยู่สักที่เลย ไม่ใช่อยู่หน้าประตูเราแล้วนะ นะครับ มันหายไปไหนอะ ยังไม่โผล่มาเลย เฮ้ย นั่นไงเจอแล้ว อยู่ที่ห้องครัวครับ ซ่อมไฟเลย โอเค ไฟดับ เปิด ปึ๊บ อืม ถ้าเราไม่ดูกล้องเราก็ไม่เจอมัน ไม่จริง เราต้องกดซ่อมไฟในกล้องนะครับ อันนี้มันยังอยู่ที่ห้องครัวอยู่ครับ มาเซ่ มาเซ่ ยังยืนอยู่ครับ ห้องอื่นไม่มีอะไรนะครับ อุ๊ย หายไปแล้ว อยู่ห้องเทคนิคเหรอครับ ไฟยังไม่ดับครับ อยู่ที่ห้องเทคนิคอยู่ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ โอ้ยเฮ้ย เปิดประตูได้ไงอ่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ในห้องอยู่เลย ไฟดับ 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 ซ่อมไฟ ปุ่มซ่อมไฟ ปุ่มซ่อมไฟอยู่ไหน ซ่อมซ่อมซ่อมโอเค โอเค ตีหนึ่งครับ ตีหนึ่งจะครึ่งแล้ว นี่อยู่ห้องเทคนิคอยู่ครับ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ไปเร็วหายไปเร็ว หายไปไหนเร็ว ตีหนึ่งสี่สิบแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ห้องนอน อุ้ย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  อุ้ยไฟดับ ซ่อมไฟ ซ่อมไฟปุ่มซ่อมไฟอยู่ไหน ปุ่มปุ่ม โอ้ยมันอยู่ห้องน้ำห้องน้ำแต่ตอนนี้หาปุ่มซ่อมไฟก่อน ปุ่มซ่อมไฟหาย หรือมันยังไม่ขึ้น หายไปแล้วจากห้องน้ำอ่ะ ปุ่มซ่อมไฟปุ่มซ่อมไฟปุ่มซ่อมไฟ อ้าว หาไม่เจอ กูไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้ กูไปแล้วไม่อยู่แล้วไปเลย
Holding my savior, keep my heart up on the shelf. Do you remember?